ลักษณะนิ้วก้อยซึ่งเชื่อมโยงกับดาวพุธเชื่อกันว่านิ้วก้อยคือควบคุมการสื่อสาร สติปัญญาการมีความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามหากความยาวนิ้วก้อยมีความยาวสั้นกว่าข้อต่อสุดท้ายของนิ้วนาง อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นจะประสบปัญหาในการปฏิสัมพันธ์และการสื่อสารทางสังคม ขาดความสามารถในการปรับตัวรวมถึงอาจประสบปัญหากับความท้าทายในการแสดงตัวตนต่อหน้าชุมชน นอกจากนั้นคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ คุณมีแนวโน้มที่จะเก็บตัวหรือชอบทำงานอยู่เบื้องหลังมากกว่า คุณอาจประสบความสำเร็จมากขึ้นในอาชีพเมื่อคุณสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระ เช่น นักวิจัยนักเขียนหรือด้านเทคนิคช่างซ่อม แต่คุณอาจจะไม่เหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทักษะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหรืองานที่ต้องให้ความสามารถในการปรับตัวสูง จากลักษณะนิ้วหัวแม่มือบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก คุณเป็นคนประเภทช่างฝันที่มักมีความหลงไหลในความรักเมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในห้วงความรักกับใครสักคนโลกทั้งโลกของคุณจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงาน หรือทำสิ่งอื่นใดเลยในขณะที่คุณตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก คุณต้องการให้คนที่คุณรักมาสนใจและเอาใจคุณมากๆ คุณต้องการการบอกรักกระซิบรักต่อคุณบ่อยๆ ในทางตรงกันข้ามความรักอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ เมื่อคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่ คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที ดังนั้นคุณต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่ควรหวาดระแวงกับคนที่คุณรักมากเกินไป การศึกษาและวิเคราะห์เพื่อหาความสัมพันธ์ที่เป็นไปได้กับลักษณะบุคลิกภาพและความสำเร็จในอาชีพ หากนิ้วกลางยาวกว่านิ้วนาง และทั้งสองนิ้วยาวกว่านิ้วชี้ และนิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มือมีความยาวเท่ากันหรือใกล้เคียงกันมาก อาจบ่งบอกว่าคุณนั้นมีการผสมผสานทักษะที่ลงตัวระหว่างการลงมือปฏิบัติจริงและความคิดสร้างสรรค์ ลักษณะของรูปแบบนิ้วแบบนี้มีลักษณะเด่นคือ เกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่บ่งบอกถึงความขยันขันแข็ง ในขณะที่คุณเป็นคนที่มีความเป็นอิสระขนาดของความยาวที่ค่อนข้างเท่ากันของนิ้วก้อยและนิ้วหัวแม่มืออาจบ่งบอกถึงความสมดุลระหว่างตรรกะและสัญชาตญาณ ซึ่งมีศักยภาพทางความคิดสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรม ผู้ที่มีลักษณะมือแบบนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องใช้ทั้งทักษะเชิงปฏิบัติและความคิดสร้างสรรค์ เช่น การออกแบบกราฟิกการโฆษณาหรือด้านสถาปัตยกรรม บางท่านอาจมีความเก่งในสาขาอาชีพที่ต้องใช้ทั้งความคิดเชิงวิเคราะห์และการหยั่งรู้ เช่น นักจิตวิทยานักวิจัย นอกจากนั้นคุณยังมีทักษะความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง คุณอาจมีความสามารถในด้านธุรกิจการเงิน ธนาคารการประกอบการการเมืองนักกฎหมายทนายความหรือด้านการดูแลสุขภาพอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากล และการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง